ชาชนที่เข้ามาใช้บริการได้รับความสะดวกและความปลอดภัยกับสถานที่ท่องเที่ยวสมกับเป็นแหล่ง นะครับ ซึ่งมีการเพิ่มเสนอแนะนะครับก็ ทางอุทยานชาติทำให้เกิด ความสะดวกและความประทับใจในแหล่งท่องเที่ยวเศรษฐกิจการท่องเที่ยวในท้องถิ่นและในจังหวัดของเรานะครับเป็นการในอนาคตต่อไปด้วยครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับก็
กาญจนบุรีของเราได้มากขึ้นนะครับ ทั้งนี้
เรื่องนี้ผมว่าดีนะฮะ ถามนิดนึงว่าแนวทางว่าทราบว่าจะได้รับการผนวกอีกเกือบเป็นแสนไร่มีการ
พระราชกฤษฎีกานะครับ 36,875 ไร่นะฮะที่เรา เตรียมการผนวกอยู่นะฮะปัจจุบันเนี่ยได้ผ่านการตรวจสอบพื้นที่เนี่ย ในภาคพื้นของจังหวัดเราเนี่ยชาติเนี่ยจะนำเสนอไปที่กระทรวงเพื่อให้ครม.อนุมัติตามเป็นป่าโรงงานกระดาษไทยแปลงที่ 6 นะครับซึ่งเป็นพื้นที่ป่าที่ 30 พย4 ประมาณโดยประมาณนะประมาณ
ธรรมชาติ ของอุทยานเหมือนกันใช่ไหมครับเชิญ
บึงกาฬนะคะทำหน้าที่ผู้ช่วยหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเอราวัณนะคะในน้ำตกเอราวัณนี่ก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ มีชื่อเสียงลำดับต้นๆนะคะ ปีงบประมาณ 2500